สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาพาทุกคนมารู้เกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษากันนะครับผมทั้งหมดห้าสาระเลยนะวิชาสังคมศึกษาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าสาระนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าสาระด้วยกันสาระที่หนึ่งคือสาระศาสนาสาระที่สองคือสาระหน้าที่พลเมืองสาระที่สามคือสาระประวัติศาสตร์สาระที่สี่คือสาระเศรษฐศาสตร์และสาระที่ห้าคือสาระภูมิศาสตร์นะครับจะมีทั้งหมดห้าสาระนี้เรามาดูสาระแรกคือสาระศาสนาศาสนาเนี่ยจะได้เรียนศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ศาสนาคริสต์เอ้ยศาสนาซิกนะครับผมพูดผิดนะศาสนาซิกนะสุดท้ายอ่ะอีกครั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะผมแล้วก็ศาสนาซิกนะครับผมจะได้เรียนเกี่ยวกับหกศาสนาห้าศาสนานี้นี่แหละนะฮะก็จะเรียนวนๆไปแต่ศาสนาหลักๆเลยนะสำหรับหลักสูตรของประเทศไทยเราเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับศาสนาพุทธเป็นหลักเนาะสาระที่สองครับผมคือสาระหน้าที่พลเมืองสาระหน้าที่พลเมืองตัวนี้เนี่ยก็จะได้เรียนเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมนะประเพณีวัฒนธรรมการเมืองการปกครองแบบนี้นะผมกฎหมายการเมืองการปกครองอย่างเงี้ยก็จะได้เรียนไปนะครับผมอันนี้คือสาระที่สองนะคือสาระหน้าที่พลเมืองสาระที่สามคือสาระประวัติศาสตร์สาระประวัติศาสตร์ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์สมัยก่อนเนาะบุคคลสำคัญสมัยก่อนเนาะเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตอย่างนั้นน่ะนะก็จะเป็นเกี่ยวกับหลักทางนั้นมากกว่านะครับผมมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะประวัติศาสตร์ของหลักสูตรประเทศไทยเราก็จะมีประวัติศาสตร์ไทยกับประวัติศาสตร์สากลนะถ้าเป็นประวัติศาสตร์ไทยก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์สมัยก่อนของประเทศไทยเช่นอ่าสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์แบบนี้แต่ถ้าเป็นประวัติศาสตร์สากลเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับต่างประเทศเนาะจะเป็นทั้งโซนตะวันตกทั้งโซนตะวันออกก็ว่ากันไปนะครับต่อมาสาระที่สี่เนาะสาระที่สี่คือสาระเศรษฐศาสตร์สาระเศรษฐศาสตร์ตัวนี้เนี่ยก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจการค้าขายเนาะการส่งออกแบบนี้นะครับผมเกี่ยวกับเงินตราอะไรประมาณนี้นะเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เรานะครับอุปสงค์อุปทานอย่างเงี้ยกลไกราคาอย่างเงี้ยนะต่อมาอันสุดท้ายเลยก็คือสาระภูมิศาสตร์สาระภูมิศาสตร์ตัวนี้จะเป็นแนวแบบออกกึ่งๆวิทยาศาสตร์หน่อยๆนะเกี่ยวกับบางเรื่องนะครับผมเนาะก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของทวีปมหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยอ่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนาะอ่าอะไรอีก อ่าสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิประเทศ แบบเนี้ยนะผมก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้นี่แหละนะโครงสร้างโลกอย่างเงี้ยบรรยากาศภาคอย่างเงี้ยเกี่ยวกับก้อนเมฆอย่างเงี้ยอุทกภาคอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมซึ่งวิทยาศาสตร์เราก็ได้เรียนเหมือนกันเนาะ ในวิทยาศาสตร์กายภาพนะฮะ ประมาณนี้แหละก็กับวิชาสังคมศึกษาไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมีทั้งหมดห้าสาระนี้เอ้าทวนมีสาระอะไรบ้างก็มีสาระศาสนา หน้าที่พลเมืองประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์มีห้าสาระนี้นะครับผมแต่ละสาระก็จะเรียนแตกต่างกันไปนะครับผม